อ๋ออยากให้พี่ไปเล่น ในใจพี่อุ๋มอิ๋ม เล่น เล่นเล่นอะไร Among Us in real life ในใจพี่อุ๋มอิ๋มโอ้ โอเคเราไปทำภารกิจกันเถอะ นานๆได้เป็นทีนะทุกคน เราต้องแบบเนียนๆเนียนไปก่อนอย่าเพิ่งรีบฆ่าทุกคนนะ ค่อยๆค่อยๆเราต้องให้เขาตายใจ คิดว่าเราไม่ใช่ก่อน เราต้องทำให้คนอื่นเห็นเราเยอะๆเราไม่ฆ่าทุกคน
ผมสงสัยไอ้เกมครับผมเข้าไปห้องแอดมินเมื่อกี้แล้วเข้าไปทีไอ้เกมหายไปแล้วสงสัยว่ามันจะมุดท่อครับ
เกมอ่ะ
เกมมีอะไรแก้ตัวเกม
พี่เกมไปซ่อมไฟในท่อครับ
สงสัยเกมครับ
อ๋อเกม
ผมหูเบาฮะผมหูเบาผมตามฮะ
โหวตไม่ให้แก้ตัวกันเลยเหรอพี่
เกมแก้ตัวเร็ว
ไม่แก้ครับอยากตาย
เอา
ดูทุกคนโหวตผมหมดแล้ว เจอกันข้างนอกมาเลย
โอ้โหคือโหวตทะลุหลอดอะ โหวตทะลุจอ ไอ้เกมเอ้ยขอโทษว่ะ พี่ไม่ได้ตั้งใจ คนส่วนใหญ่เขาไปทางนั้น วิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่ง ไป โอเคเฮ้ย เอา อาเท่โดนฆ่าเกมโดนฆ่า
ผมไม่ได้โดนฆ่าผมโดนโหวต
อ๋อ
ยอมรับสารภาพเห็นตรงกล้องเลยเมื่อกี้
หนูก็เห็นเหมือนกันค่ะ
น้องปีเตอร์เรามีอะไรสั่งเสียไหม
ปีเตอร์เหรอ
เต็มกล้องเลยเต็มกล้องเลย
แล้วมันเห็นเลยเหรอว่าแทงยังไง
เห็นตอน
เห็นเลยหัวกระจุดเลยพี่
หัวกระจุด
พี่คิดว่าผมก็โหวตเลยครับ
เฮ้ยใช่เปล่า
พี่ปีเตอร์ไม่แย้งเลยเหรอพี่
ปีเตอร์ชัวร์ป่ะเนี่ย เอาโหวตกันหมดเอา ตามกระแสตามกระแสปีเตอร์ตามกระแส งอเต็ม max ใช่เปล่า อ้าว
เรียบร้อย
เรียบร้อยเหลือคนหนึ่ง
เสร็จ
เสร็จโจรเสร็จโจร
ผมเจอศพ
ที่ไหนอะ
พี่ยังจะถามอีกเหรอพี่
อะไร
กินอิ่มแล้ววิ่งฉิวเลยอะ
เจอที่ไหนเบส
ผมเจอห้องเครื่องอะพี่ห้องปฏิกรณ์น่ะ
เหรอเพิ่งเกิดอะไรขึ้นเหรอ
มันเกิดตรงที่ว่าผมวิ่งตามพี่มาแล้วพี่ก็ฉกเลยอะพี่
เหรอ
พี่ฉกพี่ก็วิ่งเลยอะ
ตาฝาดหรือเปล่าสีมันออกเข้มๆหรือเปล่า ดีนทำอะไรอยู่ดีน
ผมบอกพี่
ดูกล้องครับผม
เห็นอะไรในกล้อง
เบสเดินตามพี่บี้ไป
พี่บี้ผมมีพยานนะพี่บี้
เบสอาจจะไปฆ่าก่อนแล้ววิ่งตามพี่หรือเปล่า
อ๋อ
โหวตแล้วโหวตแล้วเฮ้ยดีนโหวตเลย
พี่ดิมเชื่อผมพี่
เบส
พี่บี้เดี๋ยว
เชื่อผม
เบส
พี่เชื่อผม พี่เชื่อผมพี่จะไม่ผิดหวัง
อย่าเดีย
พี่เชื่อผม
ลำบากเลยทีนี้
ดีนก็รู้ว่าใครฆ่า
พี่ดีนพี่เชื่อผมเร็วมัน8แล้วพี่เร็ว
โหวตเลย
8แล้วพี่เร็วพี่ดีนโหวตเร็ว
โหวตแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห แล้วพี่แอร์ไม่โหวตผมอ่ะ
เบสฆาตกร
โอ้โห สุดยอด
เอ้าไม่ใช่เหรอ
ใครเป็นคงท
อยากจะถามอีก
ใครฆ่า
แล้วเจนจำได้ไหมเจนอยู่กับเราตลอดเวลา
ำใช่
ใครฆ่าเหรอ
ไปไหนไม่รู้
ไม่ใช่พี่ ผีมันบีบคอ ผีมันบีบคอแอร์เมื่อกี้ ผีมันบีบคอแอร์พี่ไม่ ได้ฆ่า โหวตใครดีเนี่ยเอาเจนแล้วกัน
รอดู
เราอุตส่าห์ไปยืนเฝ้า
โอ้
สมหน้า
ฆาตกร
เราอุตส่าห์ไปยืนเฝ้าตอนแรก เราก็เฝ้าเขาอย่างดีเลย
ก็ไปอยู่ด้วยกันนะ ไปเล่นที่ต่างจังหวัดไหมอยากให้ไปจังหวัดอะไรดี Among Us ผิดทางมาผิดทางมาผิดทางวิ่งเพลินเอ้ยอันนี้ไม่ขยับอ่ะเนี่ยแปลกๆนานา ไม่ขยับแปลกๆเอ้า เฮ้ย
เร็วมาก ผมอยู่ตรงห้องประชุมอยู่เลยครับ
ผมมาห้องไฟครับเพื่อจะซ่อมไฟเมื่อกี้
ผมอยู่กับพี่บี้ฮะ
ถ้าไม่งั้น skip ไหม แบบไม่รู้ว่าใครจริง
อ๋อไม่รู้ว่าใครจริงอ่ะ skip ไปก่อน สีชมพูหรือเปล่า ข้ามไปก่อน นานากำลังตามผมมาแต่เขาน่าจะไม่มีอะไร <laughs> วิ่งตามตลอดเนี่ยเราไม่ไปทำภารกิจอ่ะต้น โอเคมีคนอยู่ด้วยนะปลอดภัยนะฮะ ปลอดภัยนะฮะ ไป โอเคเสร็จ เอา
สงสัยเจนครับ
ผมก็สงสัยเจนครับเพราะว่าตอนที่ก่อนตาที่แล้วที่ไปแจ้งความอ่ะเจนเดินแยกออกจากผมไปแล้วก็ไปแจ้งเลย
เจน เจน
อันนี้เจน เมื่อกี้เราอยู่ในห้องกำลังทำภารกิจกันมี 3-4 คนแต่เจนเดินมาดมซอกหูผม
โอเค นะเจน
เราเมื่อกี้เจน
เจนครับ
เงียบด้วยไม่มีการแก้ตัวด้วย
คุณดมซอกหูผมคุณเจนคุณมาดมซอกหูผมทำไม
สงสัยพี่ต้นแล้วแหละ
ก็เลยไปดมซอกหูว่าใช่หรือเปล่าอย่างนี้เหรอ
ใช่ไหมอาติดูติ
เอ้า
ขอโทษ
ต้น ต้นกัน ต้น ไปเอ้า เขาชอบมาอยู่ตรงนี้ผมจะมาตลอดเลย อาจจะเป็นจริงๆนะอาจจะแบบ มาทำภารกิจจริงๆ แต่ค่อนข้างเนียนอะ ภารกิจอ๋อ กลางขวาซ้ายขวา กลางขวาซ้ายขวาล่างกลางขวาซ้ายขวาล่าง โอเค เสร็จ
เจอศพครับ เมื่อกี้ผมอาจจะไปเติมน้ำมันอยู่แล้วอยู่ๆห้องไฟมันปิด แล้วหลังผมเข้าไปเติมน้ำมันเสร็จแล้วผมเข้าไปห้องไฟอีกรอบนึงมีคนตายครับตายอยู่กลางท่อเลย
ไอ้ดีนบวช
แสดงว่าดีนก็อยู่ในนั้นคนเดียว
ดีนอยู่ในนั้นคนเดียว ดีนลงท่อแน่นอนเลย
เดี๋ยว เป็นคนดีแล้วกดบทเอง
ไอ้ดีน
ไอ้ดีน
ดีนแน่เลยโอ้
แต่ผมก็ยังคาใจพี่ต้นนะ
พี่ต่อไฟเพิ่งเสร็จพี่ยังไม่เจอ
อ้าวถ้าพี่ต้นต่อไฟก็ไปเหตุการณ์ก่อนจากดีนดิต่อไฟอันไหนอ่ะ
ต่อไฟก่อนนั้นยังไงแล้วพี่ก็เดินไปพี่ยังไม่เจอคนเลยก็เนี่ยศพก็มาแล้ว
เฮ้ย
ไม่เจอใคร
ไม่ผิดพูดผิดต้นเจอพี่ไง
เอ้าก็ผมเจอพี่แต่ผม
โกหก
พี่ยืนเฉยไงพี่
โกหก
ขออนุญาตโหวตนานาครับ
ไม่ใช่กู
ไม่ใช่ผมทำ quest ตั้งนาน
เอ้า
เอ้า
นี่ทำยังไงอ่ะ อ๋อ อันนี้ทำยังไงอ่ะหมุนไม่เป็นอ่ะ เฮ้ยได้แล้ว โอเคหูก่อนจะได้ เอ้าตายแล้ว
อ่า
ตายแล้วไอ้เท่ตายแล้วโอ้โห ชัดเจน
ชัดมาก
ชัดมากเลยเหรอ
มันชัดมาก
มากนะ
ชัดมาก
ชัดเลยเหรอ
คิดดีมึงจะพึ่งโหวตสิมึงคิดก่อนสิ คิดดีๆสิ ไม่ใช่พี่ยังไม่เจอคนเลย
โอ้
ก็พี่
ต้นยังไม่เจอคนแสดงว่าเกมเจอพี่แล้วก็ต้นนั่นแหละ
เอ้าต้นยังไม่เจอคนจะเป็นผมได้ยังไง
ก็ไปเจอไอ้เท่ไง
พี่ต้นเข้าใจความรู้สึกหรือยังอ่ะ
เอาสีม่วงเหรอ
สีผมว่าม่วงอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่โหวตไปแล้ว
เอ้า อุ้ย
ไอเกม
เข้าใจความรู้สึกยังพี่ต้น
ฆาตกรชนะแล้วเนี่ย
ที่จริงอ่ะเกมมันฆ่าผมหลังจากพี่ต้นเลย
เอา
มันอะฆ่าพี่ต้นหันหลังให้ผมและเกมก็ฆ่าผมเลย
เกม